น่ารัก j-hope จิมิน BTS โผล่ชมการแสดงดนตรีที่ชิคาโก สวัสดีทุกคนนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หนุ่ม j-hope แรปเปอร์มากความสามารถแห่งบังทันโซนยอนได้ถูกพบเห็นที่สนามบินค่ะ ขณะที่เจ้าตัวมุ่งหน้าไปชิคาโกนะคะ เพื่อเข้าร่วมงาน Lollapalooza ค่ะ ซึ่งก็เป็นเทศกาลดนตรีทั้งหมด 4 วัน ปกตินะคะ หนุ่ม j-hope ก็เป็นหนุ่มที่น่ารักค่ะ เจ้าตัวนะคะ มีการโบกไม้โบกมือนะคะ ส่งรอยยิ้มอันสดใสค่ะ ให้กับผู้คนอยู่ที่นั่นแล้วก็กับพี่ตากล้องค่ะ ในระหว่างที่ถึงชิคาโกนะคะ j-hope ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวบ่อยมากๆค่ะ บนอินสตาแกรมส่วนตัวมาอัพรูปภาพนะคะ รับประทานอาหารนั่งเล่นชมบรรยากาศนะคะ เรียกได้ว่าอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวค่ะ อาร์มี่ก็น่าจะตามตัวไม่ยาก เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมค่ะ ตามเวลาเกาหลีใต้ จีมินนะคะ ได้เดินทางไปที่ชิคาโกค่ะ เพื่อเข้าร่วมตารางงานในต่างประเทศของเขา จีมินก็ใส่หน้ากากนะคะ แว่นกันแดดเพื่อดึงดูดความสนใจใครหลายๆคนค่ะ หล่อสะดุดตาออร่าพุ่งกระจายค่ะ ทั้ง j-hope และจีมินค่ะ แฟนๆ ก็จะได้เห็นว่าทั้งสองได้เจอกันที่นั่นนะคะ มีรูปถ่ายและวิดีโอออกมา ส่วน j-hope ค่ะ ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องชายซะหน่อยค่ะ อัพทั้งวิดีโอนะคะ จีมินลงสตอรี่เบาๆค่ะ น่ารักสดใสสุดๆ ก็ถือว่าทั้งสองนะคะ ไปทำงานด้วยแล้วก็ถือโอกาสไปพักผ่อนด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ หลายคนก็สงสัยว่าจีมินไปชมการแสดงของ j-hope ในเทศกาลดนตรี Lollapalooza หรือเปล่า ซึ่ง j-hope นะคะก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปินชาวเกาหลีใต้คนแรกที่แสดงในเทศกาลดนตรีในชิคาโกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ j-hope ก็ได้ขึ้นแสดงเทศกาลดนตรี Lollapalooza เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งอาร์มี่จำนวนมากนะคะ ก็ไปรับชมการแสดงของหนุ่ม j-hope เกือบ 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ เจ้าตัวก็แสดงเพลงเดี่ยวของตนเองอัลบั้ม Jack in the Box อาร์มี่ต่างก็เรียกชื่อ j-hope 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 ค่ะ คือน่ารักมากๆค่ะขนลุกไม่ไหว เอาอยู่ทุกการแสดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเดี่ยวหรือแม้แต่การแสดงกลุ่มก็ตาม ทั้งนี้ค่ะ j-hope กับจิมินยังได้มา VF เพื่อมาพูดคุยกับแฟนๆอีกด้วย ทำให้ #HOBIPalooza ค่ะ ขึ้นหนึ่งเทรนด์ประเทศไทยของเราอย่างรวดเร็วอีกด้วย ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ